สวัสดีค่ะเด็กๆ ในคาบนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ในคาบนี้เราจะมาทบทวนนะคะ พยัญชนะทั้ง 44 ตัวนะคะ ขณะที่ทบทวนอ่านนะคะ ให้เด็กๆสังเกตตัวพยัญชนะแต่ละตัวให้ดีๆนะคะ ตั้งใจมองนะคะ เพื่อที่เราจะได้จดจำลักษณะของพยัญชนะได้แม่นยำนะคะ มาอ่านกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกนะคะ ภาพที่มีพยัญชนะต้นขอไข่นะคะ เป็นภาพของไข่นะคะ ไข่ไก่นี่เองนะคะ ไข่ไก่ก็คือไข่ที่แม่ไก่ไข่ออกมานะคะ เปลือกมีสีเหลืองอมแดงนิดๆนะคะ เราเรียกเป็นสีไข่ไก่นะคะ เมื่อเราตอกไข่ออกจากเปลือกนะคะ เราจะเห็นข้างในเปลือกไข่เป็นของเหลวใสๆ เราเรียกว่าไข่ขาวนะคะ ตรงกลางของไข่ขาวจะเป็นไข่กลมๆสีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ ไข่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ มีโปรตีน วิตามินนะคะ ทานแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง เด็กๆสามารถทำอาหารทานได้หลายชนิดเลยนะคะ ภาพต่อไป พยัญชนะต้นขอขวด ค่ะเด็กๆ เรามาดูภาพที่มีพยัญชนะต้นขอไข่ภาพแรกนะคะ เป็นภาพไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ก็คือไข่ที่แม่ไก่ไข่ออกมานะคะ เปลือกไข่จะมีสีเหลืองอมแดงนิดๆนะคะ เราเรียกเป็นสีไข่ไก่นะคะ เมื่อตอกไข่ออกนะคะ เราจะเห็นเป็นของเหลวใสๆนะคะ แล้วก็มีไข่แดงอยู่ตรงกลางนะคะ เมื่อสุกแล้วนะคะ ตรงไข่ขาวที่เราเรียกว่าไข่ขาวก็จะมีสีขาวนะคะ ไข่เป็นอาหารที่มีโปรตีน มีวิตามิน มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทานแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ เราสามารถทำอาหารจากไข่ได้หลายชนิดเลยนะคะ เราอ่านพยัญชนะต้นขอไข่ว่า ขอ ไข่ ต่อไปพยัญชนะต้นขอไข่ที่อ่านว่า ขอ ขวด ขวดก็คือเป็นภาชนะที่มีรูปทรง ยาวใช้บรรจุน้ำหรือของเหลวนะคะ บางครั้งรูปทรงก็อาจจะมีหลายแบบนะคะ ส่วนใหญ่ทำจากแก้วหรือพลาสติก ต่อไปนะคะ พยัญชนะต้น ขอข้าว ขอข้าวนะคะ เด็กๆเห็นข้าวไหมคะ ข้าวเมื่อสุกแล้วจะมีสีขาวนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์พืชที่เราปลูกไว้รับประทานนะคะ เป็นอาหารสำคัญนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ข้าวจะมีเนื้อเมล็ดใสขณะที่ยังดิบอยู่นะคะ แต่เมื่อหุงสุกแล้ว เมล็ดจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ข้าวยังมีสีอีกหลายชนิดนะคะ แตกต่างกัน เช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มีสีแดงนะคะ เราอ่านพยัญชนะต้นขอไข่ว่า ขอ ข้าว ขอ ข้าวนะคะ ต่อมาเป็นภาพของอวัยวะของเราคือขา อ่านว่า ขอ ขา ขอ ขานะคะ ขาคืออวัยวะของร่างกายที่มีจำนวนกี่ข้างคะเด็กๆนับเลย 1 2 2 ข้างนะคะ ขาทำให้เราสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้นะคะ เช่นเราจะวิ่งหรือว่าเราจะเดินนะคะ หรือว่าจะกระโดดนะคะ เราก็ทำกิจกรรมอื่นๆได้อีกนะคะ เช่นเราอาจจะใช้ขาในการช่วยในการว่ายน้ำนะคะ นี่ก็คือพยัญชนะต้นขอ ขา นี้เด็กๆมาดูพยัญชนะขอไข่แล้วอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอไข่ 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 เอาละค่ะเด็กๆนี่ก็คือพยัญชนะต้นขอไข่